สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 7 เดือนกรกฎาคม 2568 ไลฟ์จากเพชรบูรณ์นะคะ หล่มสักเพชรบูรณ์ ไทยแลนด์นะคะ ที่อยู่ท่าตอนนี้ก็ เป็นวันที่ 6 นะคะ เป็นวันที่ 6 6โมงเย็นนะคะ The July 25 นะคะ เวลาเราต่างกัน 13-14 ชั่วโมงนะคะ <coughs> วันนี้สั้นๆนะคะ เราจะคุยกันเรื่องการ เรื่องของคนว่างงานนะคะ ที่มีเคลมระหว่าง ลูกจ้างที่ออกจากงานไปแล้วนะคะ แล้วก็มีจดหมายจาก state มาว่านายจ้างต้องทำยังไงบ้างนะคะ ในกรณีเขาเคลมว่างงานไม่ว่าจะ state ไหนก็ช่างนะคะ ด้วยเหตุผลใดๆนะคะ state เขาจะมีระเบียบอยู่ว่าคนไหนเคลมได้ไม่ได้นะคะ แต่ละ state ไม่เหมือนนะ อย่าง Washington state เนี่ย กฎเขาจะไม่นั่น ไม่เหมือนกฎอย่างยูทาห์หรือรัฐอื่นๆ คือต้องถูก lay off อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือลดคน แต่ Washington state เนี่ย มันด้วยเหตุผลที่เขาอาจจะหยุดพัก operation ไป อย่างกรณีตัวอย่างเจ้าของธุรกิจเนี่ย เขาเป็นพนักงานด้วยนะคะ เขาหยุดทำร้านไป2-3วัน เขาก็ไปเคลมคนว่างงาน เขาก็เคลมได้ปกติ state ก็ไม่ได้ object อะไรนะคะ มันไม่เหมือนกัน อย่างรัฐอื่นๆ ยูทาห์มันถูกให้ออกจากงาน ส่วนตัวก็เคยถูก เคลมคน ก็เคยเคลมคนว่างงานเมื่อนานมาแล้วนะคะ ถูก lay off แล้วก็เคลมเป็นปีเลย ปกติจะได้แค่ 3 เดือนนะคะ2-3 เดือน 4 เดือน แล้วแต่ช่วงคือ หลักเกณฑ์ในการเคลมคนว่างงานโดยทั่วไปคือคุณต้องหางานทุกอาทิตย์นะคะ นี่คือ โดยทั่วไป เคลมเนี่ยขึ้นเป็นกฎระเบียบของ state นะคะ เงิน unemployment ที่ได้รับมาเนี่ย ในฝั่งของคนรับเนี่ย ถ้าเป็นของ state tax ถ้า state ที่มี tax เนี่ยจะไม่เสียภาษีนะคะ แต่ใน federal tax จะ ไม่ได้รับยกเว้นนะคะ ถ้าใครไม่ทราบ ยังไงก็ต้องกรอกรายงานแล้วระบบภาษีจะคำนวณให้เอง นี่กรณีลูกจ้างนายจ้างนะคะ ก็คือไม่ได้พนักงานออกแล้วคิดว่าตัวเองไม่ทำอะไรผิด เรามีเอกสารจาก state มาอย่างเมื่อวานมีน้องที่ ลูกค้าเป็นเจ้าของร้านอาหารที่รัฐ Washington state นะคะเขามาถามพี่คนนี้เขาเป็นพนักงานเขาน่าจะไปเคลมคนว่างงานใช่ เราหนูต้องทำไงบ้างหนูก็กลับไปนะคะกรอกชื่อแล้วก็ให้ข้อมูลตามที่ state บอก นะคะกรอกกลับไม่ได้ก็แจ้งทีมเราเราช่วยนะคะ คือโดยระหว่างเงินเคลมว่างงานหรือเรื่องแรงงานเนี่ยมันเป็นโดยตรงแล้วมันเป็นข้อระเบียบด้านกฎหมายนะคะไม่เกี่ยวกับบัญชีนะคะแต่เนื่องจากเราบัญชีก็คือเรารู้กันดู small business เราก็ช่วยทั้งหมดใช่ไหมคะ ช่วยทุกอย่างแต่ในขอบเขตที่ลึกๆด้านกฎหมายเราไม่ยุ่งเพราะว่าเราไม่ได้ practice law นะคะ ในกรณี ถ้ามีคนมาเคลม unemployment อย่างเงี้ยนายจ้างอย่างหลังสิ่งที่เราแนะนำไปก็คือให้กรอกไปตามความจริงข้อเท็จจริงเท่านั้นนะคะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินว่าคนนี้จะควรได้ไม่ได้อยู่ที่ state อย่างเดียวเท่านั้นจริงๆนะคะแคลิฟอร์เนียเช่นกัน แคลิฟอร์เนียระเบียบก็ไม่เหมือนรัฐอื่นนะคะบางคนก็แบบ ไม่มาทำงานลาป่วยอะไรสารพัดไม่ใช่แค่ลาป่วยหายไปเลยนายจ้างเขาก็เอาออกใช่ไหมเขาก็ใช้เหตุผลนี้ไปเคลมคนว่างงานนะคะบางกรณีก็ได้บางกรณีไม่ได้อยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่แล้วลูกค้าเราเนี่ยก็เจอประจำนะคะแคลิฟอร์เนีย Washington state นะคะ ออริกอนก็มีนานๆโผล่มาทีนะคะ แล้วก็เราก็ต้องกรอกข้อเท็จจริงกลับไปเราก็แบบทำไมอ่ะทำไมหนูต้องไปจ่ายเพิ่ม insurance เพิ่มมันก็มี complain หรือมาจากกลุ่มลูกค้า เพราะว่าเวลามีคนเคลมคนว่างงานอะ rate อัตราก็จะสูงขึ้นใช่ไหมนายจ้างก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นถูกปะนี่คือเป็น consequence หรือเป็นระเบียบเนี้ย เนาะ ก็ต้องยอมรับกันไปใช่ไหมคะเรื่องการเคลมคนว่างงาน ก็กรอกไปตามจริงถามว่า you ต้องใช้ lawyer เข้ามายุ่งไหม ถ้ากรณีแค่มา เคลมคนว่างงานปกติแล้วเราคิดว่าเราทำถูก หรือไม่ทำผิดอะไรเราก็กรอกกลับไปเงี้ย ไม่ต้องใช้ทนายก็ได้นะ แต่ถ้ากรณีถ้าคุณมีพิพาทเยอะๆทะเลาะกันหรือเขาบาดเจ็บเนี่ย คุณควรจะมี lawyer นะคะ คุณแนะนำเลยคุณต้องมีทนายความเข้ามายุ่งละ นะโดยเฉพาะถ้าเป็นลูกค้ากลุ่มฝรั่งเนี่ย มีทนายความได้ยิ่งดี แล้วแต่ละร้านเนี่ยสิ่งที่ควรมีเนี่ย ถ้าเป็นไปได้คุณน่าจะมี lawyer มี CPA หรือนักภาษีอากรที่เชี่ยวชาญคอยช่วยเหลือคุณนะคะ lawyer คุณไม่ต้องจ้างเขาเป็นเดือนเหมือน bookkeeping หรือ accountant นะคะหรือ CPA นะคะแต่คุณก็ดูเป็นเคสเคสไป lawyer เขาชาร์จเป็นชั่วโมงก็หลายร้อยใช่ไหมคะนี่เป็นเรื่องปกติของเขาเพราะเป็นวิชาชีพนะคะ อันนี้แนะนำเนี่ยเป็นการแนะนำนะคะไม่ใช่แนะนำทางกฎหมาย แต่แนะนำว่าทำอะไรให้คุณปลอดภัยใช่ไหมคะเพราะอย่าง small business เนี่ยเขาไม่ได้จ้าง lawyer เขาก็เลี่ยงปัญหาให้มากที่สุดเขาฟ้องร้องแต่ละอย่างเนี่ยมันพัวพันแล้วมันหมดเยอะแล้วมันปวดหัวด้วย สุขภาพจิตก็ไม่ดีนะคะ ถ้าถูกเรื่องฟ้องร้องขึ้นมาเป็นเรื่องปกตินะเลี่ยงได้เลี่ยงก็กรณีอย่างน้องๆน้องที่มาถามหลังไมค์เงี้ยก็บอกให้ทีมพวกน้องก็กรอกกลับไปมันไม่ได้ยากอะไร ก็กรอกข้อเท็จจริงก็ไม่ต้องไป defense อะไรทั้งนั้น ไม่ต้องไปเขียนอะไรให้เขาดีไม่ดี เจ้าหน้าที่เขาจะดุลพินิจเขามีคำร้องอยู่แล้ว คนที่ไปคำร้องขอคนว่างงานเขาเขียนทุกอย่างอยู่แล้วอยู่นะ you จะไปเขียนอะไรแย้งแย้งกับเขาเกิดไม่ตรงกัน เกิดมีการสอบถามขึ้นมาอีกคุณก็เสียเวลาอีกนะคะคือสำหรับกรณีเราเองเนี่ย เราไม่แนะนำให้ ไม่ได้แนะนำให้ยอมความหรือเป็นคนขี้แพ้หรืออะไร แต่ก็คือ พยายามเลี่ยงปัญหาให้มากที่สุดนะเราทำธุรกิจอะ you ต้องโฟกัสกับสิ่งที่ you ทำให้หนักอย่างร้านอาหารก็โฟกัสกับทำกับข้าวให้อร่อยทำไงลูกค้ามากินถูกไหมคะไม่ใช่ไปยุ่งเรื่องคนว่างงาน แล้วก็อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยปล่อยได้ปล่อยนะคะ อย่างเราก็เช่นกันนะคะ อย่าง ยกตัวอย่างของขวัญเพชรเองเนี่ย ไม่มีปัญหาเรื่องการว่างงาน เพราะว่าลูกน้องของเราแต่ละคนนี่ไว้ใจได้ แล้วก็ เป็นเด็กดีนะ อยู่ในจุดที่แบบ ใช้ได้ระดับหนึ่งปัญหาที่คือเรื่องลูกค้า ลูกค้าถ้าเรารู้ว่าคนเนี้ยเราทำพักหนึ่งเราคิดว่าดีพอจุดจุดหนึ่งเราเหมือนจะสร้างปัญหาเนี่ย คือเราคัดเลยเราจะไม่ยุ่ง อันนี้คือปรัชญาของเรา เพราะเราจะไม่ทำงานอะไรที่ปวดหัวนะคะ เหมือนคุณเหมือนกันนะทำอะไรที่ปวดหัวเนี่ยอย่าไปทำมันชีวิตเรามันสั้นเนาะ you ต้อง enjoy life อะ you ยังขายอาหารนะมีลูกค้า complain Google อย่างเงี้ยอยู่บางคนก็ไปเครียดนอนไม่ได้ไม่หลับไม่ต้องมีกังวลอ่ะเป็นเรื่องปกติ ไม่มีใครไม่มีว่า 100% satisfaction หรือ satisfactory นะ satisfy in any business นะร้านอาหาร ร้านนวด ธุรกิจบัญชี ธุรกิจ corporate ใหญ่ๆอ่ะ มันไม่มีอะไรที่ 100% satisfy ไม่งั้นเขาจะมีทีม customer service มาช่วยได้ไง อย่าง banker อะไรกันมันเป็นเรื่องปกตินะ เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับและทำใจกรณีเคลมคนว่างงานเหมือนกัน กรอกไปอ่ะ unemployment จะสูงก็ช่าง นี่อย่างร้านอาหารมันก็ตัวเลือกยากเนาะในการคัดคน ถ้าในจุดจุดหนึ่งคุณไม่ได้ขาดทุนมาก คุณพอจ่ายได้จ่ายไปเถอะค่ะนะ เล็กๆน้อยๆเหมือนเราคุยกับ เจ้าของธุรกิจร้านที่อาหารที่เป็นครอบครัวเราก็บอกว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องจุกจุกจิกจิกเรื่องกินของหรือเรื่องอะไรเงินสด มันไม่ถ้ามันไม่เยอะ ปล่อยนะคะ ปล่อยปล่อยเลยนะคะแต่ถ้ามันเยอะในจุดจุดหนึ่งเนี่ย ต้องแต่ไม่ได้ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยเลยคือต้องมีการเตือนใช่ไหมอย่างพนักงานหน้าร้านที่เอาเงินสดหรือ ดึงทิปของคนอื่นเนี่ยต้องคุยนะคะมันไม่ได้ ตอนนี้ปล่อยไม่ได้ เพราะมันไม่แฟร์สำหรับคนอื่น ถ้ามีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้องคุณไม่ปล่อย แต่ถ้ามีแค่บุคคลสองคุณอย่างร้านกับคุณเนี้ย คุณก็ต้องทำใจ แต่เรื่อง unemployment นี้เนี่ยมันมี third party เข้ามาละ ก็คือมี state เข้ามาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น กรอกข้อมูลเที่ยงธรรมแล้ว state ขอเอกสารอะไรจัดให้นะคะอันนี้แค่นี้นะ วันนี้ก็ Happy Sunday จากอเมริกา แล้วก็ Happy Monday in เพชรบูรณ์นะคะไทยแลนด์นะคะก็มีความสุขกันทั่วหน้าดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็ อันไหนไม่ดี ดีไม่ดีอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคน แต่อันไหนที่ไม่มีความสุขอย่าทำนะคะ แล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นนะไม่เอาเปรียบคนอื่น แค่นี้ชีวิตก็สุขแล้ว แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ